โอเคครับเราก็ทริปนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับทริปนี้ สวัสดีนะครับ เราพบกันใหม่ทริปหน้านะครับ จากกันด้วยภาพบรรยากาศการทำกับข้าวกุลุกกุลัวก็ลุกกุลัวอยู่นี่นะครับ นะครับ นะครับโตแต่โอ้ลืมตอนเปิดทริปนะครับลืมคอนเซ็ปต์ช่องนะครับ ออกไปดูให้รู้ ออกไปดูให้เห็นกับตา ดีกว่าเราไปนั่งฟังเขาเล่าให้เราฟังนะครับ ขอบคุณครับแล้วเจอกันทริปหน้าว่าจะพาไปไหนอีกนะครับขอบคุณครับ โอเคครับตอนนี้เราก็พามาชมวัดแสงธรรมนะครับ เอ่อเป็นสถานที่ ที่เขาบอกว่านะครับเป็นสถานที่เก็บ อัฐิของหลวงตามหาบัวนะครับนี่ครับอยู่ด้านหลังนะครับนี่คือความสวยงามของ เจดีย์นะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ บรรยากาศนะครับทางเข้าทำสวยงามมากครับ อย่าลืมแวะมาสักการะกันนะครับทุกท่านที่มีโอกาสเข้ามานะครับ ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนี่ครับ บรรยากาศจะคล้ายๆกับ วัดหลวงพ่อโต ที่สีคิ้วนะครับบรรยากาศจะคล้ายๆกันนะครับ ถอดเหรอ โอ้โห
ไม่ร้อนหรอกเขาจิตใจดีเขาจริง
เหรออ๋อเราเราใจบุญใช่ไหมอ๋อถอดรองเท้าก่อนนะครับทุกท่าน
แก ของแกสโกจะของ
เรา
อืม
โอ้ยเย็นเย็นพื้นหินอ่อนโอ้ยบรรยากาศนะครับสวนด้านหลัง สวยงามครับ ไปไหนไพโรจน์ ไปไหน ข้างบนเหรอ โอเค นะครับพาไปชมด้านบน วิหารนะครับ เอออ๋อถ่ายได้ ห้ามแต่รองเท้านะครับ ต้องถอดเกิบก่อนนะครับ ถอดเกิบ เราจะกลับหลังหันให้ชมความสวยงาม เจดีย์ สวยครับ ลงมาต้องเอาสักรูปแล้วเราเอาขาตั้งมาไหม
ไม่ได้ครับ
เราไม่ได้เอามา สวยครับ ไป พาขึ้นไปชมด้านบน พาขึ้นไปชม เจดีย์ด้านบนนะครับ วิวด้านหลัง สวยไหมครับ
แดดร้อนมากแต่เย็นเย็น
โอ้ถอดรองเท้าก็ไม่ร้อนนะครับโอ้หินอ่อนนะครับ
มากเลย เจอไปดูกัน
พื้นปูด้วยหินอ่อน
น้ำเลย
นะครับ นี่เราขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้ว โอ้โห แล้ว <laughs> เพื่อนร่วมชะตากรรม
เครื่องเก่ามันมาแต่ว่าเปลี่ยนหน้าจอเสียนมา เออ กินอะไรทั้งปันใช่ยังไม่มีเลย
นะครับ
อืม
น้องคะน้องกางเกงขาสั้นนะลูก กางเกงอยากให้ดึงให้เลยเข่าหน่อย
ครับครับ
ค่ะ
ไหนคุมเข่า
เห็นอยู่ค่ะแต่
โอเคนะครับ
บางทีเนาะ น้องเขา ไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
อ๋อ
ความไม่ตั้งใจ
ครับผม ไป
พระอาจารย์ไม่ให้มี
ไปไป
คุ้มเข่าดึงคุ้มเข่า
ดึงคุมเข่า
ได้ค่ะคุมได้ค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ อ๋อครับต้อง ชายหญิงนะครับต้องกางเกงคุมเข่านะครับ อย่าให้เลยหัวเข่านะครับเพื่อความสุภาพเรียบร้อย นะครับ ก็แล้วแต่สถานที่นะครับ บางสถานที่ก็ ชายเขาก็อนุญาตให้ ขาสั้นได้นะครับ ออกมาข้างในนะครับ วันนี้ นี่คือ ความสวยงามของเจดีย์นะครับ เขาไม่ให้เสียงดัง แต่ไม่ได้พูด
ถึงวัดพระธาตุเลย
ไปไป เนี่ยพระธาตุขึ้นมาอีก
อยู่ไหน อยู่ในวัด มาเลยรถไม่ดี มันขึ้นเขาจะไม่ไหวอยู่แล้วรถ กว่าจะขึ้นได้ อยากจะมาทำไม ดูซะ
เดินรอบ
นอนกับพี่ตุ้ม
รอบแรกก็พุท
ใช่โหลงไม้เองอีก
อ่า แล้ว ถึงสามรอบรอบเจดีย์ ครับใช่ ไม่มีเขาบอก ประตูทักษิณด้านนอกเขาว่าด้านนอก
มาครับทุกท่าน มา
เวียนทักษิณด้านนอกได้นะคะ
ครับ
ตั้งเวียน เวียนเวียนเวียนทักษิณ ด้านนอกค่ะ ด้านในนี่มันไม่ทางไม่เรียบมันจะลงข้างล่างเลย ต้องเวียนข้างนอก อนุโมทนาจ้า จ้า ค่ะเวียนเวียนตรงนี้ค่ะเวียนตรงนี้ค่ะพุทโธรอบแรกธัมโมสองโธ เวียนเลยค่ะ ยังไม่หลุดพ้นก็ขอให้อยู่ ไปแล้วก็ขอให้อยู่ในดินแดนของพุทธภูมิ
เอาละครับทุกท่าน นี่เราก็
คนเราไม่ได้หลุดง่ายๆเลย
ไหว้พระเรียบร้อยนะครับ จะพาไปชม
หลายภพหลายชาติ ใช่ค่ะขัดเกลา
กิจวัตรของหลวงตามหาบัวท่านนะครับ นี่ครับหลวงตามหาบัว ก็จะประมาณนี้ครับ กิจวัตรหลวงตามหาบัวนะครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นเกจิอาจารย์ภาคอีสานอีกท่านหนึ่งของเรานะครับ หลวงตามหาบัว หลายท่านก็น่าจะ ทราบ ดีนะครับ มันเป็นพระสายกรรมฐานนะครับ นี่ครับอัฐิธาตุของท่านนะครับ นี่ครับ ก็ส่วนไหนกล้องมันจับไม่ได้นะครับก็ถ่ายให้ชมอย่างเดียวนะครับ อยู่วัดแสงธรรมนะครับ จะเป็นส่วนต่างๆในสรีระสังขารของท่านนะครับเนี่ยโลหิตธาตุก็มีนะครับที่อยู่ในหลอด นี่คือโลหิตธาตุนะครับ ซึ่ง วันนี้อยู่มีอยู่ไม่กี่องค์นะครับที่มีโลหิตธาตุนะครับหนึ่งในนั้นก็หลวงตามหาบัวนะครับมีโลหิตธาตุนะครับ มาแล้วสองคนนี้ดูอะไรกัน
มีเกศาธาตุ
ไหน เออ
เกศาธาตุ
นี่นะครับ อัฐิธาตุหลวงตามหาบัวนะครับ
มีมีทันตธาตุฟัน
ฟันก็มี ต้องมาชมนะครับเพราะว่ากล้องผมมันซูมไม่ได้
มีอัฐิธาตุ
มาชมด้วยตาตัวเองนะครับ อันนี้ ของหลวงปู่มั่นนะครับหลวงปู่มั่นภูริทตฺโตนะครับ ชาวสูงเนินหรือชาวโคราชเราจะรู้จักท่านเป็นอย่างดีนะครับ ก็วัดป่าภูผาสูงก็มีนะครับ หลวง ของท่านนะครับผมนับถืออยู่นะครับ สักหน่อย นี่ผมก็ถือว่า เป็นบุญกุศลที่ผมได้มาไหว้ พระจิตธาตุของหลวงปู่มั่นนะครับ หลวงปู่มั่นภูริทตฺโตนะครับ ก็จะมีหลายๆส่วนแต่กล้องผมมันซูมไม่ได้นะครับ ก็ยังดีนะครับทางวัดยังให้ถ่ายได้นะครับ ถ้าอย่างของหลวงพ่อสมชายอย่างเงี้ย ผมก็จะมีกล้องส่องให้นะครับอีกทีนึง แต่เราจะไม่เห็นใกล้ขนาดนี้นะครับของ หลวงพ่อสมชายที่อยู่เขาคิชกูฏนะครับ จะมีกล้องนะครับส่องให้ชม ครับ ก็ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นของท่านนะครับ ตามหาบัว กินทัด เราก็ออก ไปด้านนอกไปเวียนทักษิณาวกนะครับ จะพาไปชมบรรยากาศด้านนอกนะครับ โอ้เย็นข้างในก็เย็นข้างนอกก็เย็น ถอดรองเท้าได้ก็ไม่ร้อนนะครับเพราะว่าพื้นเป็นหินอ่อนเดินได้ครับเดินสบายเลยครับ นี่ครับ ภาพบรรยากาศครับ ก็ ลากันไปด้วย ภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้ครับ แสงธรรมนะครับ แวะเชิญมาได้เลยครับ ดีนะครับ